รูปถ่ายติดเรซูเม่เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปถ่ายที่ร้านก็ได้นะคะ ถ่ายเองก็ได้ เดี๋ยวพี่เอ๋จะมาสอนค่ะว่าจะต้องถ่ายยังไง อันดับแรกนะคะ พี่เอ๋แนะนำให้หาฉากก่อนนะคะ โดยจะต้องเป็นฉากสีพื้นนะ ซึ่งเราอาจจะหาฉากจากที่บ้านหรือว่าที่ทำงานก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยพี่เอ๋หาฉากเป็นประตูนะคะ ประตูง่ายๆเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นฉากสีขาวก็ได้ เพียงแค่ให้มันเป็นสีพื้นก็พอค่ะตอนนี้หลังจากที่เราได้ฉากแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าคือถ้าหากว่าเราจะไปให้คนอื่นถ่ายอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะแบบงงว่าแบบเฮ้ยทำไมจะต้องมาถ่ายรูปเป็นทางการนะเดี๋ยวเขาจะรู้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนร่วมงานจะรู้เพราะฉะนั้นถ่ายเองนี่แหละ แต่ข้อผิดพลาดของคนที่ถ่ายเองส่วนมากก็คือ มักจะถ่ายเซลฟี่แบบมุมสูงแบบนี้นะคะ กดต่ำแบบนี้ แล้วก็เห็นแขนของตัวเองแบบนี้ไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งกล้องแบบไหนอ่ะวันนี้มาดูกัน
ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราใช้กล้องหน้านะคะ เพราะว่าถ้าเราถ่ายเองเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเนาะกล้องหลัง แล้วก็จะไปใช้ขาตั้งกล้องอะไรเงี้ยมันก็ไม่สะดวก แต่ว่าถ้าหากว่าใครอ่ะมีขาตั้งกล้องก็แนะนำตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายอันนั้นมันก็จะสวยงามนะคะ แต่อันนี้เป็นฉบับแบบถ่ายเองอ่ะ เพราะฉะนั้นยกขึ้นมานะคะ แล้วก็ยืดออกไป นี่ยืดมือออกไปถูกไหมแล้วดึงหมายถึงว่าแล้วดูนะคะ ให้สเกลมันมีสเกลพื้นที่ด้านบนเหลือด้วย เพราะว่าบางคนน่ะถ่ายชิดอย่างเงี้ย แล้วเวลาไป crop มันไม่มีพื้นที่ นอกจากพื้นที่ด้านบนให้มันเหลือแล้วนะคะ พื้นที่ด้านข้างตรงนี้ให้มันเหลือด้วย นี่ แล้วเล็งให้ตรง หลังจากนั้นมันจะมีแขนของเราที่มันยืดออกไปถูกปะแขนข้างหนึ่งอ่ะมันจะต้องยืดอยู่แล้ว อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไป crop เอา เพราะฉะนั้นก็มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ และเราจะต้องมองตรงนะคะ มองตรงไปที่กล้อง อย่าลืมนะ มองตรงไปที่กล้อง ไม่ใช่มองจอ ถ้าหากว่ามองจอมันจะไม่ได้มองกล้อง รูปที่ออกมามันก็จะเหมือนเรามองกดต่ำไม่เอานะคะ มองตรงไปที่กล้องนะคะ ยกกล้องขึ้นระดับหน้าของเรา หลังจากนั้นก็กดถ่ายได้เลยค่ะ